สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงานเทพขี่ทาก เราจะมา test เพลาท่อ ซี อาร์ เอฟ ของ เนมและเนมนะครับ อันนี้ ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ เดี๋ยวรอเจอกันที่หลังใช้งานว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เต่าไม่ไปเอาไว้แย่ตูดเต่าไม่ไปเอาไว้แย่ตูด เอาเถอะ ซื้อ ซื้อยางกับล้อมาเท่าไหร่ครับ เป็นไงครับ
เฮ้ยช่วยดึงหน่อยดิ
ไปได้ดิ
โอ้ยครับซื้อยางมาเท่าไหร่ครับ
พืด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  ไอ้เชี่ยฮอนนี่ต้นซอยเนี่ย
ไม่ไม่ไปแล้วดิ
อะไร บอลครับเป็นไงบ้างครับ
รองเท้าหาย
โอ้โห
รองเท้าจม
สงสัย เนี่ยฮอนทำแบบเนี้ย ยังไม่ไปถึงไหนเลย ยังไม่ถึงหนึ่งโลเลยเยอะ สี่สิบโล เฮ้ยบึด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 จำบึดจำบึดจำบึด หนึ่งสองสาม เฮ้ยต้องต้องดึงพี่มันถึงจะขึ้นดี บังคับหน้าไว้หน้าแข็งแข็งท้ายจะปัดปล่อยมัน เอ็มเป็นไงพี่
แต่รู้สึกว่า
กลับบ้านไม่เปลี่ยนล้อป่ะ
ไม่เปลี่ยน
ทำไมอ่ะ
เพราะกูไม่มาแล้ว
ตั้งแต่ผมมาเล่น
โดนฝาอยู่ไหนโดน
ทุกวันเลยนะ
อันเนมสัมภาษณ์หน่อย
นี่
นะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์น้ำเนม
มาหน่อยพี่
เฮ้ยไอ้นั่นมันติดอ่ะขี้โคลนติดอยู่ที่กล้อง
เฮ้ยอย่าไปเช็ดอย่าไปเช็ดปล่อยไปถ้าเช็ดเดี๋ยวไอ้
แต่นี้มันชัดอยู่
เลนมันนี่
เต่าเต่า เฮ้ยเป็นไงบ้าง
แตกแล้ว
แตกแล้ว อย่างนี้ต้องมีซ่อมอย่างนี้ต้องมีซ่อม